สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีงานด่วนนะครับผม นี่เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Leader G นะฮะ เป็นสีแดงนะครับ อัปเกรดเป็นชุดแต่ง GR Sport อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ลูกค้ามารอรับรถแล้วนะครับ <laughs> ถือโอกาสรีวิวนิดนึงนะฮะ งานด่วนมากๆครับ ก็คือคันนี้นะครับเป็นตัว G เนาะ อัปเกรดเป็นชุดแต่ง GR Sport นะครับ ที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าก็มีครับ ก็คือคันนี้แต่งค่อนข้างที่จะเต็มนะฮะ ยกเว้นล้อแม็กเนาะ ลูกค้าบอกขอใช้ล้อเดิมไปก่อนนะครับ เริ่มแรกก็คือนี่ครับ เปลี่ยนเป็นไฟหน้านะครับ แบบก้างปลานะครับ เหมือนกันกับตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับชุดกรอบไฟตัดหมอกของ GR Sport นะฮะ ช่องลมด้านหน้านะครับ แล้วก็ลิ้นหน้าก็คือจะเป็นแบบ GR Sport เช่นเคยนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับ ติดตั้งเป็นฟอนต์นะครับผมตัวอักษรโลโก้ Fortuner นะครับผม แล้วก็ตัวจะมีตัวโลโก้แก้วครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกทำคิ้วซุ้มล้อให้นะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ เพื่อรับกันกับตัวลิ้นหน้านะครับ แล้วก็ diffuser หลังด้วยนะครับผม มือจับกันรอยก็เป็นสีแดงนะครับ นี่เออไม่ใช่ตัวมือ ตัวมือดึงนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีกันรอยแบบ Kevlar มาด้วยนะครับผมก็คือติดตั้งให้ลูกค้าไปครบจบหมดเลยนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับผมด้านบนก็นี่ทำหลังคาสีดำด้วยนะครับผมนี่ ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นชุดหลังคาสีดำเราทำแบบพ่นสีให้ลูกค้าเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มตัวคิ้วนะครับ เส้นขอบโครเมียมนะครับผม นี่เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเนาะ ครับ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารเนาะเดี๋ยวเรามาดูภายในก่อน คันนี้นะครับติดตั้งพรม หกดี ไปด้วยนะครับ ครับ พรม หกดี เนี่ยเราติดตั้งแบบรอบคันไปเลยนะฮะอาจจะเลื่อนนิดนึงนะครับพอดีลูกค้ามาแล้วเมื่อกี้ลูกค้าขยับมาเลิกแล้ว นี่ครับผมนี่ติดตั้งพรม หกดี ไปด้วยนะครับ รอบคันแบบนี้ไปเลยนะครับ พรม หกดี ก็สามารถเลือกสีแล้วก็เลือกลายได้นะครับ เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับผม ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาที่ด้านหลังกันต่อเนาะด้านหลังกันเนี่ยก็คือ ติดเป็นนะครับตัวสปอยเลอร์นะครับ GR Sport แบบ Two Tone นะครับผม มองเห็นไหม แล้วก็จะมีตัว ฟอนต์นะครับคำว่า GR Sport นะฮะแล้วก็จะมีตัวคาดเอวนะครับที่เป็นสีแดงด้วยนะครับผม พร้อมติดตัวโลโก้นะครับแก้วด้านหลังให้ด้วยนะฮะ ส่วนด้านท้ายนี่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นชุด diffuser หลังของ GR Sport จะเป็นช่องๆแบบนี้นะฮะ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นชุดพรมหก หก ดี เนาะนี่ครับ เราติดตั้งให้รอบคันไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพรม หก ดี เช่นเคยนะฮะ ครับแต่พอดีวางของวางขัดขัดท้ายอยู่ วิธีการ แล้วก็จะติดถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ติดให้ครบจบหมดเลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คลิปนี้นะครับ คันนี้คันแดงนะครับ Leader G สีแดงนะครับ เราจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมแต่งให้ครบๆจบๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม หล่อเงาวับนะครับผม คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดไปเลยนะครับ ดูมาหลายที่นะครับ แต่ว่ามาจบกับเซลล์นัทอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเราจัดของแถมส่วนลดให้จุกๆเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ